ยอมขายบ้าน 7 ล้านมาอยู่กลางป่า บ้านเกิด ‘เจเน็ต เขียว’ จากนางเอกร้อยล้านมาเป็นชาวสวน 12 ไร่ เนื่องด้วยสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน ก็ทำให้หลายๆ อาชีพได้รับผลกระทบอย่างมาก รวมไปถึง ‘เจเน็ต เขียว’ นักแสดงนักร้องอาชีพ ถึงขั้นต้องประกาศหาเจ้าของบ้านคนใหม่ จำใจปล่อยบ้านที่กรุงเทพกว่า 5,500,000 บาท และย้ายกลับไปอยู่โคราชบ้านเกิด และตัดสินใจทำไร่ทำสวนในพื้นที่ที่มีอยู่กว่า 12 ไร่ โดย ‘เจเน็ต เขียว’ เผยว่าตั้งใจอยากทำเกษตรเต็มตัว เพราะเล็งเห็นแล้วว่าอยากที่จะสร้างอาชีพไว้รองรับตัวเอง ทั้งนี้ ‘เจเน็ต เขียว’ เคยได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ผันตัวไปอยู่สวนอยู่ไร่แล้วค่ะ ไปทำไร่อีเจ้ยที่โคราชนครราชสีมาค่ะ เป็นพื้นที่ 12 ไร่ มีน้ำล้อมรอบ บอกพี่หม่ำตั้งแต่ปีที่แล้วว่าหนูไปทำไร่นะ เขาก็บอกว่าดีมากเลย คือด้วยสถานการณ์ช่วงนี้ทำให้เราเป็นชาวไร่ชาวสวน จริงๆตั้งใจจะผันตัวเองไปอยู่ที่นู่นอยู่แล้ว แต่ว่าได้ไปเร็วขึ้น แล้วก็ทำอะไรเสร็จภายใน 3 เดือน ลงไปทำเอง แฟนเป็นคนลง เราก็ช่วยทำทุกอย่างเลย อยู่ตรงนั้นทุกวันไม่มีเหนื่อยเลย มันมีความสุขค่ะ ทำงานทั้งวัน บางวันได้เดินเป็นหมื่นก้าว แผนระยะยาวเลย เราทำให้สวยด้วยแล้วก็ให้มีผลผลิต ให้ได้กินด้วย ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เพื่อนเอาแลกกับกิจการรีสอร์ท เราก็จัดการเหมือนรีโนเวทพื้นที่ใหม่ เดี๋ยวจะไปทำให้สวยงาม เป็นแผนตามที่ตั้งใจไว้ ถ้าเข้ากรุงเทพเราก็ยังมีที่พักไว้สำหรับเก็บของเก็บงาน เป็นบ้านที่เช่าอยู่ค่ะ ตอนนี้คืออยู่ที่โคราช จะเข้ากรุงเทพมาเพื่อทำงาน ที่ตัดสินใจกลับไปอยู่โคราชเพราะไม่มีงานในวงการบันเทิงด้วยหรือเปล่า งานในวงการยังมีตลอดเลย แต่ใจเราอยากกลับไปทำสวนทำไร่ ไปทำจากดินแข็งๆไม่มีต้นไม้เลย ให้มันร่มเย็น ตอนนี้ทำแล้วสวยมาก อีกอย่างงานในวงการบันเทิงตอนนี้ คอนเสิร์ตเลื่อนยาวเลย แต่ละครยังพอได้ ทุกคนดูแลตัวเอง เพราะไม่มีใครอยากเป็น ตอนนี้ก็ทำงานควบคู่กันอยู่ อย่าลืมติดตามนะคะ ไร่อีเจ้ยคาเฟ่ผลไม้ เหมือนเป็นตัวอย่างให้ใครหลายคนได้เห็น เราสามารถอยู่กับสายธรรมชาติได้ โดยที่ไม่รู้สึกว่าเราห่วงแสงสีชื่อเสียง ชื่อเรายังมี คนยังจำได้ เราใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ ให้เป็นตัวอย่างที่ดี สำหรับคนจะผันตัวไปเป็นเกษตรกรด้วย